ครับวันนี้มาพบกับกายอีซูซุอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้กายจะมารีวิวเจ้าคันนี้ Cab4 1.9 LDA แต่งสวยๆเลย แต่งเต็ม คันนี้เป็นรถของลูกค้ากายเองนะครับ เดี๋ยววันนี้กายจะพาไปชมกันว่าแต่งอะไรกันบ้างนะครับผม คันนี้จะเป็น 1.9 LDA ตัวเตี้ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวธรรมดาไม่ใช่เป็นขาวมุกนะครับ นี่ไฟหน้าจะเป็น Bi-LED โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกแต่จะเป็นสีเหลืองเหลืองส้มส้มเป็นไฟแนวนอน เพราะว่าเป็นในโฉมตัวเตี้ย ซึ่งตัวนี้จะเป็น 2022 สังเกตได้ที่กระจังหน้าตัวนี้ จะเป็นเขี้ยวสั้นพร้อมกับชุดคาร์บอนตรงนี้เล็กๆ นี่คันนี้ลูกค้าใกล้จะรับรถแล้ว นี่เรามาสังเกตกันตรงนี้ได้เลย เดิมๆมันจะเป็นล้อแม็กขอบ 16 จากศูนย์นะครับ แต่คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนแม็กเป็นแม็ก N5 ตัวใหม่ล่าสุดเลยเป็น RSR 6 รูเป็นโลโก้สีแดงนะครับ สังเกตได้เลยที่โลโก้สีแดง ตัวนี้จะออฟ9ครึ่งข้างหน้า เป็นยางไทสโตนนะครับ ตัวนี้จะเกรดเดียวกับซูแม็กเลย ยางเบอร์ 255/50 ตัวนี้โหลดหน้าไว้ที่ 2 นิ้ว เราดูได้ที่นิ้วเลย ตัวนี้จะ 4 นิ้วหลวมๆ 5 นิ้วใส่ไม่ได้ครับ นี่ดูลายยางนี่ตัวนี้จะเป็น Cab 4สังเกตตรงนี้ ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้าง ส่วนลูกค้าใส่คิ้วกันศาสตร์พร้อมกับฟิล์ม ตัวนี้ด้านข้างจะเป็น 60 ล้อหลังก็จะเหมือนกันเลย N5 เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นออฟ10ครึ่ง ยาง 255/50 เหมือนกัน แนวใช้งาน ตัวนี้จะโหลดหลังไว้ที่ 3 นิ้ว จะ 4 นิ้วรวมๆเหมือนกันเหมือนข้างหน้าเลย สเปคเดียวกัน มาพร้อมกับ liner ที่ตัดขอบเรียบร้อย จะส่งจากร้านน้ากำมลนี่มาดูกันที่ข้างหลังลูกค้าใส่ค้ำหลบป้ายไว้ ต้องถอดกันชนท้ายออก พร้อมกับท่อออกท้ายปลายได้ เดี๋ยวกายจะให้ฟังเสียงท่อท้ายคลิปนะครับนี่ตัวนี้จะเป็น 2022 ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานี่ข้างหลังตัวนี้ก็จะออฟ10ครึ่งแต่กายให้ดู10ครึ่งว่ามันลึกขนาดไหน ฝ่ามือหนึ่งพอดีเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าแต่งอะไรไปบ้าง นี่นะครับฟิล์ม60 จะไม่มืด นี่ วัด boost หน้า 60 ขาไทเท ตัวนี้จะเป็นวัด boost ติดอะแดปเตอร์นะครับ ไม่ได้เจาะไม่ได้ดัดแปลงอะไร พร้อม Defi นี่6ตัวเลยครบชุด เรียบร้อย ตัวนี้จะเป็น OBD นะครับ ไม่ได้ตัดต่อสายด้วยเหมือนกัน แต่ถอดใช้งานง่าย ตัว LDA ตัวพวงมาลัยก็จะมีฟังก์ชันอยู่ตัวเป็น ตัวควบคุมจอ นี่รายละเอียดของตัวรถก็อยู่ประมาณนี้ครับ ตัว LDA ตัวนี้ก็จะมีกระจกด้านบนนะครับ ถ้าตัว S จะไม่มีกระจกตรงนี้ นี่เรามาดูข้างหลังกัน นี่ข้างหลังตัว LDA เบาะมันก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ถ้าสมมุติตัว S จะเบาะจะไม่มีลายตรงนี้ นี่เป็นอุปกรณ์เป็นกล่องอุปกรณ์ เดี๋ยวกายจะให้ฟังเสียงท่อแล้วก็ดูชุดไฟของ Defi วัด boost นะครับ คันนี้ติดมาจากร้านเจมเลสซิ่งช็อปนะครับผม ครับให้ดูไฟวัด boost นี่ พร้อมกับ Defi OBD จะสว่างอย่างนี้เลย ปรับสีได้นะครับ ได้หลายสีมากตัวนี้ เดี๋ยวกายพาไปฟังเสียงท่อออกท้ายกัน เดี๋ยวเราดูฟังเสียงท่อออกท้าย เหยียบเลย ตอนนี้เสียงก็จะเพราะประมาณหนึ่ง เป็นไงบ้างครับกับรถเจ้าคันนี้ที่กายแต่งไปคันนี้ ราคารถไม่ได้อยู่ที่ 789,000 บาทนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจการตกแต่งแบบไหนหรือว่ารุ่นไหน ทักกายมาไว้ใต้คลิป หรือว่าท้ายคลิปนะครับกายจะทิ้งการติดต่อกายไว้ให้ จะอาชีพไหนก็แล้วแต่ทักมาก่อนได้เลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้กายหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย